สิ่งที่เฟดคิดก็คือว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้น นานขึ้นกว่าที่จะเริ่มคิดลดลงดอกเบี้ย
อืม
โอ้โฮ คุณเดา อันเนี้ยระเบิดลงเลยนะ
ตรงตรงใจเลยนะคะนี้
คือคือ
ตรงใจของตลาด
เออ
ตลาดก็คิดแบบนี้
ใช่เพราะว่า ใช่ ๆ เพราะว่า เพราะแต่ คือผมว่าบางคนนะพูดว่าจะลงมิถุนา ผมว่าเป็นไปไม่ได้ คือว่าจริง
อาอืม
ๆ ใจผมอยู่ที่กันยา อ่า แล้วก็ที่เขาบอกว่าจะลง
ค่ะ
สาม ครั้งเนี่ย ผมคิดว่า เอ่อ ก็คือกันยา แล้วก็แถว ๆปลายตุลาต้นพฤศจิกา
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ตอนเดือนธันวาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตึ๊ด ๆ ๆสาม
ค่ะ
ครั้ง ใช่ไหมครับ ครั้งละ ยี่สิบห้า basis point แล้วก็หลังจากนั้นก็จะลงไปเป็นที่ตามที่เรา เขาคิดไว้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่สิ่งที่ท่านประธานเฟดพูดก็หมายความว่า มันอาจจะมีโอกาสที่เฟดเนี่ยลงดอกเบี้ยช้าลง โอ้โฮ แค่นี้คุณเนา นักข่าวก็ได้เห็น โอ้โฮ มาแล้วแผลที่ฉันต้องการ อีกคนนึงก็เลยถามว่าไงรู้เปล่าว่า
อือฮึ
ตกลงปีนี้ไม่ลงดอกเบี้ยใช่ไหม <laughs> อันนี้ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้ เพราะว่าแต่เห็นไหมคุณเนาว่าภาษามันเปลี่ยนไปเลยบอกว่าจากที่ถามครั้งที่แล้วว่าจะลงดอกเบี้ยเร็วขึ้นหรือเปล่า จะลงมิถุนาใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็นว่าปีนี้จะไม่ลงดอกเบี้ยเลยใช่ไหม เนี่ยนี่นี่คือที่เขาถาม
อืม
เพราะฉะนั้นท่านประธานเฟด
เพราะเหลืออีกตั้งห้า ครั้งนะคะอาจารย์ เหลืออีกห้า
โอ้
ครั้ง ประชุมอีก ห้าครั้ง
ใช่ ใช่ ท่าน ท่านประธานเฟดก็บอกว่า เอ่อ แต่คุณเราต้องคิดว่ามัน สาม ครั้งแล้วใช่ไหมครับ ปีหนึ่งประชุม แปด ครั้ง นี่ สาม ครั้งละ
ค่ะ
เหลืออีก ห้า ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคงดอกเบี้ย
อืม
สอง ครั้ง แล้วหลังจากนั้น สาม ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือช่วงที่จะตัดสินใจว่าจะลงหรือไม่ลง อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมี
อืม
safe safe zone ก็คือว่าอีกประมาณสัก สอง ครั้งอะ แต่ว่าวันที่เป็น D-Day ก็คือกันยา ผมว่ากันยาเนี่ยคือ คือจะเป็นช่วงที่ ที่จะเห็นชัดแล้วล่ะว่าจะเอายังไง เอ่อ แต่อย่างน้อยเนี่ย
อืม
สอง ครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณ เพราะว่าการประชุมครั้งถัดไปมิถุนายนนะครับคุณเนา ก็จะมี dot plot ใน
ค่ะ
dot plot นี่ก็ต้องเฉลยคำตอบเบื้องต้นแล้วว่ากรรมการเนี่ยสั่นคลอนในความเชื่อมั่นหรือเปล่า ที่จะลงดอกเบี้ย สาม ครั้ง เอ่อ ผมว่าครั้งหน้าจะมีโอกาสเห็น
อืม
เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีครั้งหนึ่งที่ไม่มี dot plot มา เราก็จะไปถึง D-Day เลย ก็คือว่ากันยาจะมาตามมัด จะ จะมาตามนัดหรือไม่
อืม
แต่ผม ผมคิดว่าตรงนี้นะครับ แต่ท่าน ท่าน ท่าน ท่านก็บอกว่า คือท่านตอบอย่างนี้ โอ้ คุณเนาเชื่อไหมครับว่ามีคนถามอีกอันนึงที่ผมลืมพูดถึงไป มีคนไปถึงไกลบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไหม
อืม ที่เราโปรยกันมาตั้งแต่แรกเลยนะอาจารย์ว่าจะขึ้นหรือเปล่า
เออๆ จะขึ้นเปล่า จะขึ้นดอกเบี้ยไหม เอ่อท่านประธานเฟดบอกว่า
อะฮะ
เอ่อ เห็นไหมคำถามมันแรงที่บอกว่า sufficient หรือเปล่า ก็หมายความว่ามัน มันอาจจะต้องนาน อ่ะ ท่านบอกว่า เนี่ย คือ คือ คือมันจะนานขึ้นหรือว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเลยไหม ท่านบอกว่า
อืม
จากมุมมองของท่านและกรรมการเฟดเนี่ย ท่านคิดว่าโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย unlikely ภาษาท่านท่านคำว่า unlikely ก็คือหมายความว่าท่านคิดว่าไม่หรอก
อืม
แต่ที่กรรมการเฟดคุยกันขณะนี้เนี่ย คือคุยหลักๆก็คือเรื่องของว่าอาจจะยาวนานหน่อย
อืม
แล้วก็มีคนซักถามถึงขนาดที่ว่า มีการใช้เวลาคุยเรื่องของจะขึ้นดอกเบี้ยไหม แม้ว่าท่านจะมีข้อตกลงมาถึงสรุปว่ายาวนานขึ้นเฉยๆแค่นี้ มีไหม มีกรรมการคนไหนมาพูดไหมแหลมมาไหมว่าจะขึ้นดอกเบี้ยดีไหม ดอกเงินเฟ้อมันเป็นอย่างเงี้ยมาขึ้นดอกเบี้ยกันไหมเนี่ยนี่คือคำถามของเขาใช่ไหมครับ ปรากฏว่า ตัวของ ท่านประธานเฟดก็บอกว่าไม่หรอก เอ่อที่คุยกันทั้งหมดโฟกัสทั้งหมดก็อยู่กับว่ามันต้องยาวนานขึ้นอีกหรือเปล่า เห็นไหมก็คือโอ้โหนี่ตลาดก็ก็สบายใจขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับว่า
อืม
มันมาอยู่ที่พีคแล้วแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยที่บอกว่าจะมีโอกาสตึ๊ดๆขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ยังเขายังไม่คุยกันแค่เขาคุยกันว่าในช่วงที่มันคงๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลา ยาวขึ้นจากเดิม แล้วแล้วใจผมนะผมคิดว่าผมก็จะไม่แปลกใจนะคุณเนา
อืม
เพราะว่าผมอ่านที่ฟังมาทั้งหมดก็คือว่าเป็นการเตรียมใจตลาด ว่าปลายปีอาจจะมีเซอร์ไพรส์
อืม
ที่ดอกเบี้ย
ลดหรือไม่ลดคะอาจารย์ <chuckles>
อาจจะลดช้า
เซอร์ไพรส์เนี่ย
เซอร์ไพรส์หมายความว่าลดลงช้ากว่าที่คิดไว้
อ๋อ อืม
จากที่คิดไว้ไว้สามครั้งเนี่ยอาจจะลดน้อยกว่า
ค่ะ
คือคือผมผมคิดว่าณขณะนี้
อะฮะ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ก็คือว่า ตัวเฟดเนี่ยกำลัง ปรับเปลี่ยนแนวคิดที่จะลงสามครั้งอาจจะเหลือน้อยกว่านั้น
อืมค่ะ
นี่คือหมัดที่สี่ไงคุณเนาผมคิดว่าทำไมที่ตลาดที่ขึ้นไปตึ๊ดๆๆๆเนี่ยระหว่างที่เห็นข้อมูลตอนตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งแล้วก็หลังจากนั้นอีกสี่
ค่ะ
สี่สิบนาทีใช่ไหมครับตลาดเฮฮาปาร์ตี้อยู่พักหนึ่งแต่ว่าพอนักวิเคราะห์เข้ามาดูแล้วก็มาฟังเนี่ยแล้วเห็นถึงความกังวลใจ แล้วก็เขียนคำว่าอืม นักวิเคราะห์ก็ต้องบอกว่าท่านประธานเฟดและกรรมการเฟดเนี่ย อาจจะไม่มาตามนั้น
อืม
เนี่ยผมผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ ที่ที่ผมว่าเป็นแมสเสจของเมื่อคืนนี้ก็คือว่า อาจจะ ต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อย
ค่ะ อืม
กว่าที่จะเกิดความเชื่อมั่นแล้วท่านก็พูดต่อนะครับว่า
อืม
กรรมการเฟดเนี่ย พร้อม ที่จะ ยืนที่อยู่ตรงนี้นานทานานเท่านานที่จะความจำเป็น
อืม
เขาใช้คำนี้เลยนะเขาบอกนานเท่านานเท่าที่จะจำเป็น จนกระทั่งเขามีความมั่นใจว่าเงินเฟ้อจะกลับไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมีคนถามเขาต่อไปนะว่าคุณนาว่ากรรมการเฟดไม่คิดเหรอว่าเงินเฟ้อมันจะมันจะอยู่ที่
อือฮึ
สามเปอร์เซ็นต์ ก็พอใจแล้ว เขาบอก สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นคำว่าพอใจของเรา
อืม
<laughs> คือเขาบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เท่ากับ เงินเฟ้อกลับไปที่เดิม ต้อง สอง เท่านั้น ไม่ใช่ สาม ไม่ใช่ สองจุดเจ็ด ไม่ใช่ สองจุดแปด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผม ผมคิดว่าทั้งหมดภาษาที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ย เป็นภาษาของคนที่กำลังบอกญาติผู้ป่วยว่าให้เตรียมใจนะ ว่า
อืม
ยาขมเนี่ยอาจจะต้องนานกว่านิดนึง ที่บอกว่าจะได้กลับไปกินยาสบายๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วล่ะ เนี่ยผม ผมคิดอย่างนั้นนะคุณนะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดข้อมูลในเดือนต่อถัด
ค่ะ
ถัดๆมานะครับ ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ผมว่าเฟดก็พร้อมที่จะบอกว่า ปีนี้อาจจะเห็นหนึ่งครั้ง หรือว่าอาจจะไม่มีการลดดอกเบี้ยเลยก็ได้
อืมค่ะ
เนี่ย คือ คือผม ผมคิดว่าประมาณเนี้ย แล้วก็
ค่ะ
ก็มีนักข่าวก็ถามอีกอย่างหนึ่ง เขาถามว่า ท่านประธานเฟด แต่ปลายปีมันจะมีเลือกตั้งนะ ท่านประธาน ท่านประธานเฟดเนี่ย ไม่คิดถึงการเลือกตั้งเหรอ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดลดลงกันยา ท่านไบเดนก็จะได้ใจ ถ้าลดลงธันวา ท่านทรัมป์ก็จะได้ใจ เห็นไหม คือ คืออย่าลืมว่าการลดดอกเบี้ยคือข่าวดี แล้วก็เวลามีการลดดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
ตลาดก็ต้องเฮฮาปาร์ตี้ใช่ไหมครับ มูดของ economy ต่างๆ
อืม
ก็ต้องดีขึ้นนะ ว่า โอ้ เราพ้นดงหนามแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันขึ้นดอกเบี้ยสิ โอ้โห ท่านทรัมป์ก็ต้องดีใจมากใช่ไหม ปรากฏว่า
อืม
ท่านประธานเฟดก็บอกว่า ธนาคารกลางไม่สนใจการเมือง
อืม
ท่านบอกงี้ ท่านบอกว่าท่านไม่สนใจการเมือง
ค่ะ
ความจริงสำหรับท่านเองแล้วเนี่ย การอ่านเศรษฐกิจให้ออกให้ถูกต้อง แล้วก็จ่ายยาให้ถูกต้องเพื่อจัดการเศรษฐกิจให้เข้าที่เนี่ย แค่นี้ก็เป็นเรื่องยากมหายากอยู่แล้ว ท่านบอกอย่างนี้เลยนะครับ ท่านพูดว่า
อืม
very difficult มัน มัน มันยากอยู่แล้วอะ
อืม
มัน มัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเลยที่จะอ่านว่าเศรษฐกิจอยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องใช้ยาเท่าไหร่ แล้วจะทำไงให้เศรษฐกิจเนี่ยวิ่งเข้าไปสู่ถึงจุดๆนั้น ปรากฏว่าท่านก็พูดต่อไปว่า แล้วถ้าเกิดจะให้เรามาคิดเรื่องการเมืองเพิ่มนะ โอ้มันคง คงยิ่งยากขึ้นไปจากเดิม แล้วเพื่อให้ทุกคนสบายใจเรื่องนี้เนี่ยว่าเราไม่ได้สน สนใจเรื่องนี้จริงๆเนี่ย ก็ผมท่านบอกว่าผมอยู่ที่เฟดเนี่ย ระหว่างการเลือกตั้งมาหลายครั้ง สี่ครั้งมั้งท่านพูด แล้วขอให้ทุกคนกลับไปอ่านเลย
อืม
ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง กรรมการเฟดในมินิทไม่เคยมีการพูดถึงการเลือกตั้งแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
คือหมายความว่าในการที่เขาพิจารณาไม่ได้มีการกล่าวถึงว่าครั้งนี้ใครจะมา แล้วก็ไม่ได้มีการข่าวว่าจะต้องช่วยใครหรือไม่ช่วยใครใช่ไหมครับ เพราะท่านบอกว่าเมื่อเราเริ่มอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะไปถึงที่ไหน กรรมการเฟดต้องมีความเป็นกลาง แล้วไม่เอาเรื่องการเมืองเข้ามาคิด
อืม
แต่คิดอย่างเดียวเฉพาะเรื่องของว่าเศรษฐกิจต้องการดอกเบี้ยที่ประมาณเท่าไหร่ แล้ว
อืม
อะไรคือสิ่งที่ดีสุดสำหรับคนอเมริกันในเรื่องของตัวของเศรษฐกิจเอง
ที่ลดคิว
ใช่
ที สภาพคล่อง อันนี้มีนัยยะอะไรไหมคะอาจารย์ แสดงว่า
ไม่
เฟดเห็นว่าเศรษฐกิจแข็งแกร่งแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานก็ยัง สามแสน กว่าตำแหน่งนะคะอาจารย์ ดีกว่าที่คาดนี่เกือบเท่าตัวเลย
อือฮึ ครับ ผมว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ทุกคน อย่างที่เราคุยกันครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับว่า
อือฮึ
สิ่งที่เป็นข่าวใหญ่ของการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ย ก็คือการที่เฟดออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการลดการดึงสภาพคล่องกลับ
ค่ะ
ผมว่าการดึงสภาพคล่องกลับนี่ก็เป็น
ค่ะ
เป็น เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ เฟดคิดอยู่เสมอว่า เอ่อ การดึงสภาพคล่องกลับเนี่ยเป็นการตึงดอกเบี้ยไปอีกครั้งหรือสองครั้ง
อืม
เขาจะว่า notch หรือสอง notch เพราะว่า เอ่อ เอ่อ ตัวสภาพคล่องที่ดึงเนี่ยมันทำให้ตลาดเนี่ยตึงตัวมากขึ้น ครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ๆเขาก็มาพูดบอกว่าเฟดนี่กำลังคิดว่าจะชะลอการ เอ่อ ดูดสภาพคล่องกลับนะ ที่แต่ก่อนที่คุยกันไว้ประมาณสัก เก้าหมื่นห้าพัน ก็จะมีการลดลงใช่ไหมครับ เอ่อเมื่อเช้านี้ก็มีการพูดว่า
อืม
Treasury เนี่ยที่มีการ เอ่อ ดึงกลับประมาณเดือนละ หกสิบ billion เนี่ย ตอนนี้ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า billion แล้วล่ะ แต่ในส่วนที่เป็นเรื่องของ เอ่อ mortgage เนี่ยก็ตีไว้ที่ประมาณ สามสิบห้า แคปไว้ที่เดิมนะครับ ก็เน็ตๆก็คือว่า เอ่อ ตัวตลาดนี่ก็หายไปเกือบครึ่งนึงเลยอะ เอ่อ ตลาดตอนแรกก็ดีใจว่า เอ๊ะ หรือว่าอันนี้คือการที่เป็นการแอบลดดอกเบี้ยของเฟดไกลๆใช่ไหมครับ ที่ตลาดเฮฮาก็คือเรื่องนี้ ท่านประธานเฟดออกมาบอกงี้บอกว่าห้ามเลยนะ จะบอกห้ามเลย <laughs> ท่านบอกห้ามเลยนะ ท่านบอกว่าห้ามเลยนะที่จะมาตีความว่าการดูดสภาพคล่องกลับเนี่ยคือการเปลี่ยนใจของเรา เอ่อกรรมการเฟดไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
อืม
กรรมการเฟดเนี่ยตัดสินใจชะลอการดูดกลับ เพราะว่าเราเคยมีตัวต้นแบบครั้งหนึ่งเมื่อรอบที่แล้ว ที่เมื่อมีการดูดสภาพคล่องกลับเร็วกว่า เอ่อ เอ่อ เร็วต่อเนื่องเป็นเวลานานเนี่ย พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ตลาดอาจจะเข้าสู่จุดที่มันหายใจไม่ออก เหมือนกับคุณเนา
อืม
เอ่อ เอ่อ ลดยาเร็วเกินไปอ่ะ เอ่อ ความจริงก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหม แต่ปรากฏว่าคนไข้ช็อกอ่ะ เหมือนกับคุณเนาต้องให้น้ำเกลือเติมกลูโคสให้กับคนไข้อ่ะ คนไข้ก็อยู่ได้ดีคึกคักเฮฮา อยู่คุณเนาก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงเลยอ่ะ คนไข้ก็ อ่ะ ช็อก ไม่มี ไม่มีน้ำตาแล้วทำไงดีใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
เอ่อ แล้วเฟดก็บอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราพอทำอย่างนี้เป๊ะเลยอ่ะ คือ คือพอเรา เรา เราฟึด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 ไปเร็วๆเนี่ย ปรากฏว่าตลาดอยู่ๆวันนึงก็หา Treasury ไม่เจอ
อืม
คือ คือสภาพคล่องเนี่ยมันมันตึง แล้วพอมันตึงเนี่ยตัว repo market ของเขาซึ่งเป็นดัชนีหนึ่งที่วัดตัวของสภาพของตลาดระยะสั้นๆของเขาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไป แล้วเขาก็งงว่าเอ๊ะดอกเบี้ยทางการบอกว่าเท่านี้
ค่ะ
แต่ดอกเบี้ย repo ที่เป็นตัวที่วัดระดับเหมือนกับเป็นตัวมาตรวัดอะมันหรือไอ้ตัวลูกลูกลูกลอยของน้ำเนี่ยแทนที่มันอยู่ตรงนี้เป๊ะๆเนี่ยฟึดมันขึ้นไปขนาดนี้มันคืออะไรใช่ไหมครับ
อืม
ตลาดก็เขาก็คิดว่าเขาเรียกเป็น malfunction ในตลาดที่เป็นพวกตลาดการเงินระยะสั้น แล้วเฟดเองก็ต้องออกเข้ามาดูแล แล้วก็เกิดปัญหาช็อคในระบบขึ้นมาในช่วงสั้นๆ แล้วก็ทำให้ทุกคนกังวลใจ แล้วมีคำถามตามไปถึงเรื่องของกระบวนการต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยว่าจะดูดกลับอีกต่อไปได้หรือไม่ หรือต้องหยุดการดูดกลับเลย ท่านประธานเฟดก็เลยบอกว่าจากบทเรียนครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ชะลอกันตรงนี้เนาะเพื่อที่ว่าเราจะสามารถดูดกลับได้ยาวขึ้น แล้วไม่ต้องมีการหยุดในอนาคตเห็นไหม
อืม
ท่านท่านไม่ได้มีความตั้งใจที่จะหยุดการดูดนะ ท่านตั้งใจจะดูดให้นานขึ้น
ค่ะ
แต่ท่านไม่อยากจะหยุดช่วงอ่าเป็นอ่าหยุดประเภทประเภทเกิดอ่าวอวอวอมาใช่ไหมครับต้องต้องส่งส่งรถรถโรงพยาบาลมามามาเก็บศพหรือมาดูแลปัญหาต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยคิดว่าเอ่อเราเอาไปได้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า trillion แล้วมั้งจากประมาณ
อืม
ห้า trillion ที่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็ได้ประมาณสักเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทางแล้วล่ะในจุดนี้เนี่ยก็ขอดูดสภาพคล่องกลับในอัตราที่ชะลอลงนี่นี่นี่คือสิ่งที่ทองคำขึ้นไงคุณเนาทองคำชอบมากเลยเพราะทองคำชอบสภาพคล่อง
อืม
แล้วอยู่ๆเขาบอกว่าสภาพคล่องที่จะหายไปเนี่ยมันไปหายด้วยอัตราที่ช้าลงจากเดิม
ค่ะ
พี่ทองก็ต้องชอบสิใช่ไหมครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยแม้กระทั่งตัวดอกเบี้ยเองเนี่ยในเมื่อคืนนี้คือดอกเบี้ยระยะสั้นสองปีเนี่ยขึ้นไปเยอะนะครับไป ห้าจุดสอง เนี่ย
ใช่ค่ะ
หลังจากเห็นตัวของคำประกาศว่าสภาพคล่องจะถูกดูดกลับในอัตราที่ช้าลงเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าเออความตึงตัวในตลาดพันธบัตรหรือความตึงตัวในตลาดการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้งั้นตัวของดอกเบี้ยที่ขึ้นไป
ใช่ค่ะอาจารย์ อืม
ห้าจุดสอง ก็ฟื้นก็ลงมาเช่นเดียวกันเนี่ย
อืม
แล้วก็ก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้เน็ตจริงๆเมื่อคืนนี้เน็ตเน็ตสุดท้ายนะคุณเนาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากคือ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 เพราะว่ามันขึ้นไปเยอะแล้วก็ลงมาเยอะแต่กลับไปที่เดิมเห็นไหมดาวโจนส์ก็ลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็ลงนิดหนึ่งอ่าแต่ว่าจริงๆแต่ว่าแต่เทียบกับระหว่างที่วิวอัพขึ้นไปเนี่ยแล้วประกาศลงมาฟืดลงมาเนี่ยหลังจากที่นักวิเคราะห์มาวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเลยมาจบอย่างนี้ใจใจผมถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมคิดว่าเฟดเนี่ยก็คงตั้งใจเงี้ยครับว่าอยากให้ทำได้ได้
<clears throat> ค่ะ อืม
smooth ขึ้นแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีนัยยะเพราะว่ามันหมายความว่าสภาพคล่องเนี่ยก็จะเอ่งนองนานขึ้นจากเดิมจากที่แต่ก่อนเนี่ยเหมือนน้ำท่วมอ่ะจะสูบเสร็จภายในห้าวันตอนนี้ก็จะสูบเสร็จภายในสองเดือน เอาเอาไปถึงสองเดือนประมาณสักสิบห้าวันน่ะคือประมาณสัก สองสามเท่าของเดิมเพราะว่าจากที่เคยจะลดประมาณเกือบหกสิบ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เหลือยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ